สิ้นสุดมาตรการลดค่าไฟแล้ว การไฟฟ้าเตรียมคิดค่าไฟตามอัตราปกติ การคิดค่าไฟฟ้าในเดือนมิถุนายน 2563 จะเป็นการคิดค่าไฟตามอัตราปกติ หลังรัฐบาลใช้มาตรการช่วยลดค่าไฟฟ้าระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2563 ซึ่งมาตรการดังกล่าวครบกำหนดแล้วเป็นเวลา 3 เดือน เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วง Covid 19 ระบาด เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากครม.มีมติปรับลดค่าไฟฟ้าเป็นเวลา 3 เดือน ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม โดยผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย ประเภท 1.1 จะได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีเป็นเวลา 3 เดือน ส่วนผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย ประเภท 1.2 และประเภท 1.3 จะได้รับสิทธิ์ส่วนลดการใช้ไฟฟ้าเป็นเวลา 3 เดือน ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม โดยเทียบหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนฐาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนต้องกักตัวอยู่บ้าน ในสถานการณ์ Covid 19 ระบาดนั้น ล่าสุดการไฟฟ้าเตรียมคิดค่าไฟตามรอบบิลปกติ ทั้งนี้นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ รมว.พลังงาน แนะนำประชาชนใช้ไฟฟ้าให้คุ้มค่า เปิดดูคู่มือการประหยัดไฟฟ้า รวมทั้งตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝน อุณหภูมิจะไม่สูงเท่ากับเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมด้วย ส่วนการเยียวยาลดค่าไฟฟ้าทั้งสองมาตรการก่อนหน้านี้ ทั้งมาตรการใช้ไฟฟ้าฟรี และลดราคาค่าไฟฟ้า 30-50% เพื่อดูแล 22 ล้านครัวเรือน ใช้วงเงินไปรวม 23,688 ล้านบาท ส่วนมาตรการลดค่าไฟฟ้า 3% ใช้วงเงินไปรวม 5,610 ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ